สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพามาเยี่ยมชมครับนี่ครับ เป็นลูกวัวครับ วัยสี่เดือนกะรัตครับเพศผู้ครับ เป็นทายาทของเจ้า ซี วาย ครับศูนย์เก้าหกครับ เกิดจากหลอดเลือดผสมครับกับ แม่วัวตัวแดงครับนี่ครับ แม่วัวตัวแดงนี้ก็ เป็น สายพันธุ์ลูกผสมครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะพามาชมครับกับโครงสร้างดีๆครับ ของทายาทของ เจ้า ซี วาย ครับ นี่ครับผม สำหรับ ตัวนี้ครับ ลูกวัวตัวนี้ผมได้ติดตามมาโดยตลอดครับ ตอนสองเดือนก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ครับตอนนี้เริ่ม มีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นเยอะครับโดยที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือหนึ่งครับนี่ครับ สีครับ สีเริ่มเปลี่ยนครับ ใบหูเขาเริ่มกว้างขึ้นครับเริ่มจะ คล้ายๆคุณพ่อครับสำหรับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับ การเจริญเติบโตของเขาครับกับโครงสร้างดีๆครับ วันนี้ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกจาก คอกนะครับ วันนี้อยู่คอกครับรอบๆบ้านครับพอดีฝนตกนะครับ ที่บ้าน โกรธของเราครับ เลยแวะมาเยี่ยมชมกันครับ กับ ทายาทของ เจ้า ซี วาย ครับศูนย์เก้าหกครับ นี่ครับกินหญ้าเก่งมากๆครับผม วัยสี่เดือนกะรัตครับนี่ครับ เนื้อหนัง โครงสร้าง ถือว่า สวยงามทีเดียวครับ ผมพยายามติดตามเรื่อยๆครับกับ ตัวนี้ครับ เพราะว่า พ่อเขาก็ ตัวแดงครับแม่เขาก็ตัวแดงครับแต่ ตอนคลอดครับลูกออกมาสีขาวครับ เราก็เลยต้องติดตามดูครับว่าการเจริญเติบโตของเขาครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับสำหรับสีนะครับ เพราะณตอนนี้สีแดงกระดาษนี้ถือว่าสีแดงเริ่ม จะครอบคลุมมา นิดหน่อยนะครับ บวกผสมกับโครงสร้าง สีขาวของเขาครับ นี่ครับดู ดูกล้ามกล้ามเขาครับนี่ กล้ามขาวครับ ใหญ่ทีเดียวครับ เป็นเพศผู้ครับตัวนี้ กินหญ้าเก่ง เหมือนแม่เลยครับ นี่ครับ ตัวจะเท่าตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นวัวสายพันธุ์พื้นเมืองแล้วครับ ตัวนี้ก็ท้องแล้วครับ ท้องได้ประมาณ หกเดือนแล้วครับ ครับ โครงสร้างและตัวของเขาครับ ลูก ซี วาย ครับ ตัวเท่า เพศเมียตัวนี้ครับผม กินหญ้าเก่งทั้งสามตัวครับ ใครที่สนใจมาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมกันได้ครับ ที่ บ้านเขาดินใต้ครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่ง สามตัวนี้ก็เป็นวัวของคุณนายชาติครับ เกษตรกรอีก หนึ่งท่านครับที่มีใจรักในการเลี้ยงวัวครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ